สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Namroob Channel นะคะ ตอนนี้หนูจะมาโชว์ความวิเศษสามารถของหนูอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าอะไรรู้ไหมคะ เห็นในการ์ตูนที่ว่าเขาเอามือรับไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็ตกลงมาที่มือพอดีอะค่ะ เป็นของเล่นนะคะ มันตกลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็แง่ลงมาแบบนี้ค่ะ หนูจะลองนะคะ อย่างแรกต้องขอพรกัน นาซิมา นาซิมา ขอให้ของตกลงมา ก่อนนะคะ หนูไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเวทีหรือเปล่านะคะ ถึงจะเริ่มแล้วนะคะ ถึงจะเริ่มเลยนะคะ เมื่อกี้ได้เสียงแบบนี้ไหมคะ ไม่มีของตกลงมาจริงๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย มีของเล่นตกลงมาจริงๆด้วยค่ะ เฮ้ย มันตกลงมาจากที่ไหน มันตกลงมาจากที่ไหน เนี่ย มันตกลงมาจากตรงนี้ วิว แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อะค่ะ เป็นไปได้ยังไง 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 มันคือเรื่องจริง เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะคะ ทุกๆคน มันชื่อว่าเกมอะไรอะคะ มันคืออะไรอันเนี้ย เหมือนจะเป็นเกมไพ่นะคะ เพราะมันมีรูปไพ่ มันเล่นยังไงอะคะ คนไหนอะเคยทำแบบนั้นแล้วมันลงมาได้นะคะ ถ้าใครเคยทำแบบนั้นแล้วมันลงมาจริงด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ